1วันในการเล่นไลบาลูเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่แน่ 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 ตอนนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยก็ตกหลุมรักเจ้าไลบาลูเรียบร้อยแล้วนะคะ
Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมยาฮู นะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะปอก็เล่นโอซานะ1วันไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะลืมเจ้าไลบาลุไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคอนเทนต์ในวันนี้คือเราเนี่ยจะมาเล่นไลบาลุ1วันนะแต่ว่าในการเล่นเนี่ยเราจะมาเล่นไลบาลุนะคะ ในเวอร์ชั่นที่เรียกว่า เป็นไลบาลุเจ้าจอมเกเรนะคะทุกคน ใช่แล้วใช่แล้ว เพราะว่าวันนี้นะไลบาลุก็มีแผนการชั่วร้ายนะครับทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยไลบาลุก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ค่อนข้างเกเรเหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ คือนางก็เป็นเด็กเก็บกดนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเคร่งเรื่องมารยาทนะคะ นางเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะทุกคน แต่วันนี้เลยค่ะ วันนี้เลยค่ะ ฉันนั้นนะก็จะมาเป็นตัวของตัวเองให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าตกใจไปล่ะฮ่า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 บอกเลยว่าวันนี้นะไลบาลุพร้อมบวกเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยย่อเอ้ยก็มาดิก็มาดิเป็นไงล่ะคะ ก็อย่างที่ทุกคนนะคะ รู้กันเลยนะคะว่าไลบาลุนะคะ เก่งในเรื่องของเทควันโดนะคะ แล้วก็เรื่องของการชกต่อยแล้วก็การป้องกันตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อสู้เก่งแล้วก็ไม่เกรงกลัวใครแน่นอนนะคะ ใช่แล้วค่ะฉันน่ะเป็นหญิงสาวแข็งแกร่งค่ะ แล้วก็การต่อสู้ก็คือแบบโคตรเก่งเลยนะครับ เอาล่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ไลบาลุทำไมเธอถึงขึ้นมาข้างบนล่ะคะเนี่ย อ๋อ พอดีว่าฉันน่ะก็ขึ้นมาดูวิวนะคะ ดูสิคะทุกคนวันนี้นะคะ อากาศดีๆนะคะ ดูสิท้องฟ้าแจ่มใสเหลือเกินจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ ฉันขอสั่งลาน้องแมวก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ทุกคน เอาล่ะน้องแมวเหมียว เดี๋ยวหม่ามีรีบกลับมานะจ๊ะลูก หนูเนี่ยต้องอย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ แล้วคืนนี้เจอกันนะจ๊ะ เจ้าแมวเหมียวว่าฉันรักแกนะเจ้าเหมียว ไหนก่อนสิ นี่กำลังสั่งลาแมวนะคะ เผื่อว่าไลบาลุนะคะ จะไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วค่ะ ตายแล้วตายแล้ว ฉันลืมกระเป๋าค่ะ นี่ปรึ๊บนะ คือเราเนี่ยจะลืมกระเป๋าไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าในกระเป๋านะคะมีหนังสืออยู่ด้วยนะคะไปดีกว่าค่ะไปดีกว่าไปโรงเรียนดีกว่ายาฮูยาฮู วันนี้นะฉันก็จะได้เป็นตัวของตัวเองแล้วนะใช่ไหมเลบารูใช่แล้วค่ะวันนี้นะฉันน่ะจะเป็นตัวของตัวเองค่ะหือเอาละค่ะเราก็จะมาดูว่า1วันในการเล่นไลบาลูเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทุกคนหือปอว่านะจะต้องแบบว่าวุ่นวายแน่ๆเลยอะ ไปค่ะถึงโรงเรียนแล้วค่ะเอ๊ะว่าแต่ทำไมไม่เห็นมีใครมาโรงเรียนเลยล่ะคะทุกคนเอ๊ะทำไมกันนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหลเอ๊ะทุกคนดูสิไม่มีใครมาโรงเรียนเลยเหรอไม่นะไม่นะหรือว่าเราเนี่ยจะมาเช้าเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ยฉันก็แอบมาโรงเรียนเช้าเหมือนกันนะเนี่ยเออใช่เลยบารูรู้สึกดีจังเลยนะคะที่ว่าเราเนี่ยถึงโรงเรียนเป็นคนเอ้าอะฮะเดี๋ยวก่อนทุกคนมาโรงเรียนกันแล้วเหรออย่าบอกนะว่าฉันน่ะมาโรงเรียนสายอีกแล้วน่ะโอ้ยให้ตายเถอะฉันน่ะนะก็หลงเข้าใจผิดน่ะว่าตัวเองเนี่ยมาโรงเรียนก่อนคนอื่นเขานะคะทุกคน เอาล่ะได้เวลาเข้าเรียนแล้วค่ะปรึ๊บโอ้โหย บอกเลยว่าวันนี้น่ะนะการบ้านเนี่ยโคตรเยอะเลยอะดูสิโอ้ยคุณครูเนี่ยทำไมถึงให้การบ้านหนูเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะอ๋อ ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าเราเนี่ยใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไลบาลูนะคะขอตั้งใจเรียนก่อนแล้วกันนะคือตอนนี้นะคะเจ้าไลบาลูก็กำลังตั้งใจเรียนหนังสือเลยนะคะหูยเธอนี่มันก็เป็นเด็กดีเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องทำความดีนะคะเพื่อกลบเกลื่อนความชั่ว <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะโอ้ยทุกคนคะคุณครูมาแล้วค่ะและตอนนี้นะคะคุณครูก็กำลังสอนเราอยู่ด้วยนะคะโอ้ยฉันว่าฉันน่ะเบื่อแล้วว่าขี้เกียจเรียนแล้วว่าโอ้ยฉันว่านะทุกคนเราเนี่ยไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่านะฮึอะไรหรอไรบาลูเฮ้เฮ้เฮ้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้ไลมาลูอ่ะก็จะมาเป็นตัวของตัวเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะไลบาลูเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะไปแกล้งคนกันอะไรนะไลบาลูใช่ใช่ เราจะไปแกล้งคนกันเอาล่ะเอาล่ะฉันน่ะขี้เกียจเรียนแล้วน่ะคุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกันนะคะอุ้ยไปดีกว่า วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาแหละทุกคนนี่คือเราก็กำลังจะพาเจ้าไลบาลุนะคะโดดเรียนค่ะใช่แล้วค่ะทุกคนเราจะไปโดดเรียนกันนะคะ ฉันขอขึ้นมาที่ชั้น2หน่อยสิว่ามีใครที่น่าแกล้งบ้างนะคะไหนดูสิอุ้ยห้องนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ไปค่ะทุกคนเอ้าทำไมวิชานี้เนี่ยถึงมีนักเรียนเนี่ยอยู่แค่2คนเองนะคะเนี่ยถ้างั้นก็เสร็จโจเลยล่ะค่ะทุกคนเอาล่ะเอาล่ะเฮ้ยมันนี่สิฮัลโหลเธอชื่ออะไรหรอเราอะชื่อว่าไลบาลูนะเธอจะไปไหนหรอคือเราอะกำลังหาเพื่อนเลยอะแก คือเราก็จะมาตีสนิทนะคะทุกคนอุ้ยดูสิอุ้ย คือพอดีว่าฉันน่ะไม่ค่อยมีเพื่อนคบเลยน่ะนี่เธอกำลังหาดูโออยู่ใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วฉันน่ะกำลังจะหาดูโอเลยน่ะเพราะว่าฉันน่ะไม่ค่อยมีเพื่อนคบเลยน่ะ โอ้ยก็แง่ละสิก็เธอมันน่ากลัวอะไรบารุ เอาล่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปเที่ยวโอเคไหมอะไรนะไปเที่ยวหรอแล้วเราไม่เรียนหรอหุยไม่ต้องเรียนหรอกเชื่อฉันเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยกลับมาเรียนก็ได้งั้นเธอตามมาเลยนะเอาล่ะค่ะทุกคน เราก็จะมาใช้แผนการชั่วร้ายนะคะเดี๋ยวปอจะพาเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะไปแกล้งค่ะไปรังแกให้ตายนะคะ <laughs> เป็นไงเลวไหมเหรอจ๊ะโอเคโอเค เอ ห้องนี้เป็นห้องพักของคุณครูนี่นา ไปห้องไหนดีล่ะเนี่ย นี่ไรมาลูจะพาฉันไปไหนเหรอน่าตามมาเถอะน่าเฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เอ้ยตายแล้วทุกคนเขากำลังจะหนีไปนี่กลับมานี่นะฮัลโหล ทุกคนเขากำลังหนีเราค่ะแล้วเราก็กำลังจะซวยนะคะไม่นะกลับมาเดี๋ยวนี้นะคือนางจะไปแจ้งความเหรอนี่แน่เธอจะไปไหนฮึนี่ฉันรู้นะว่าเธอกำลังจะไปแจ้งความน่ะฮึไม่มีทางหรอกจ้ะนี่แน่เอ้ยกลับมานี่นะ กลับมานี่อยู่นี่นะ จะไปไหน เอ้ยมันจะไปแจ้งความไม่นะกลับมานะนางบ้านี่ไม่ได้แล้วทุกคน เราต้องจัดการนางค่ะ นี่แน่ เรียบร้อยนะคะผมฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดนะคะคือเราก็สังหารนางสำเร็จแล้วนะคะ ฮึให้มันรู้สักบ้างว่าใครเป็นใครนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวปอก็จะ พาศพนางนะคะไปหมกทิ้งไว้ในห้องดนตรีนะคะแล้วก็ให้นางเนี่ยกลายเป็นผีเฝ้าห้องดนตรีไปนะคะทุกคนเป็นไงน่ากลัวป้าน่ากลัวป้านี่เลยเธอจะต้องอยู่ในห้องนี้เท่านั้นปึ๊บลาก่อนนะจ๊ะ <laughs> นี่เลยค่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะปึ๊บตรงถังขยะดีไหมฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดนะคะคือเราก็ <laughs> กำจัดนักเรียนคนแรกสำเร็จแล้วนะคะเป็นไงปอเลวไหมอย่าบอกคนอื่นล่ะว่าฉันน่ะแอบฆ่าคนตายในโรงเรียนน่ะเฮ้ยไรบาลุเธอนี่มาเป็นเด็กเกเรจริงๆนะเนี่ยทุกคนเป็นไงน่ากลัวไหม อันนี้คือเราก็กลับมาที่บ้านนะคะเพื่อจะขโมยนี่เลยค่ะมันคือยาเสน่ห์นะคะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าภารกิจต่อไปคือเราเนี่ยจะไปหาจีบผู้ชายกันนะคะแล้วก็ใช้ยาเสน่ห์ค่ะขอกลับมาที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ไปที่นี่เลยค่ะชั้น3นะคะอ๋อไม่เห็นมีใครอยู่เลยน่ะ ว่าแต่เขาหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยทุกคนคือปอไม่เจอใครเลยนะคะฉันชอบผู้ชายแบดแบดนะคะนี่เลยโอ้ยคนนี้ นี่เลยนี่เลยสวัสดีค่ะฮัลโหล คือเขาไม่สนใจอะไรบาลุเลยนะคะฮัลโหลเราจะไปไหนหรอฟังก่อนสิ รอก่อนสิเพื่อนปึ๊บ เรียบร้อย และเขาก็ตกหลุมพรางเรานะคะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอคะ ผมมีชื่อว่าเกียวซ่าน่ะอุ๊ยผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าเกียวซ่าน่ะอ๋อว่าแต่เกียวซ่าเนี่ยอร่อยหรือเปล่า ร้ายไม่เบาเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะมาให้เขานะคะดื่มน้ำเลยค่ะน้ำยาเสน่ห์นะคะนี่เลยค่ะรับไปเลยจ้าบรึม สดชื่นไหมล่ะจ๊ะงำว้าวฉันกำลัง หลงรักคุณเข้าเต็มอกเลย <laughs> และในที่สุดนะครับทุกคนเขาก็ ตกหลุมรักเราเรียบร้อยแล้ว <laughs> และเขาเนี่ยจะรู้ไหมว่าเราเนี่ยกำลังจะหลอกเขานะทุกคนใช่แล้วเรากำลังจะไปหักอกเขากันนะคะ นี่แหละเป็นแผนการของเจ้าไลบาลุนะคะทุกคนโอ้ยไลบาลุหน้าตาเธอนี่มันช่างดูชั่วร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยอ๋อ ก็แง่ละสิ เอาล่ะรุ่นพี่ มาค่ะมาดูกันว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาเนี่ยตกหลุมพรางเราหรือยังนะคะปึ๊บอุ้ยขอจูบค่ะ ว้าวแปลว่าตอนนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยก็ตกหลุมรักเจ้าไลบาลุเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> รุ่นพี่นี่มันใจง่ายจริงๆเลยนะจ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นพี่คนนี้นะคะก็หน้าตาก็แบบว่าไม่ได้หล่ออะไรมากมายเลยค่ะเอาจริงๆนะคะทุกคนคือแบบหน้าตาโคตรธรรมดาเลยนะคะแต่ว่าเท่าที่เราเนี่ยดู ว้าว ฉันชอบผู้ชายแบดแบดหน้าตาแบบนี้เลยค่ะฮัลโหลคุณฮัลโหล นายชื่ออะไรหรอเราชื่อว่าไลบารุนะนายจะไปไหนหรอ พอดีฉันน่ะมีอุ้ย กดผิดอ่ะโอ๊ยปกดผิดอ่ะทุกคนทำไงดีโอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ยไม่นะฉันขอโทษ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนายพอดีเราอะกดผิดอ่ะโอ๊ยฉันขอโทษโอ๊ยโอ้ย เกินไปหรือเปล่า ฮะ อย่าบอกนะว่าผู้ชายเนี่ยกำลังจะต่อสู้นะคะเพื่อแย่งไลบาลุหรือเปล่าคะ ตอนนี้คือปอเนี่ยว้ายไม่ โอ๊ยช่วยด้วยเอ้าผู้ชาย เดี๋ยวนะผู้ชายตายแล้วไม่ เอานายไม่นะ ไม่นะ นายเราขอโทษเมื่อกี้คือเรากดผิดอ่ะโอ้ยแล้วเขาก็ตามฆ่าเราไม่หยุดเลยนะคะคุณครูคะคุณครู ไปฟ้องคุณครูก่อนนะคุณครูอยู่ไหนคะช่วยหนูด้วยคุณครู คุณครูครับหนูเอ้า โดนอุ้ย ไม่ ตายเลยอ่ะทุกคนโอ้ยทุกคนดูสิเราอ่ะโดนฆ่าตายเฉยเลยอ่ะอันนี้คือเราก็กลับมาที่โรงเรียนนะคะทุกคนอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะอยู่ในห้องนี้ปะ นี่ไงนี่ไงยังอยู่ มันยังคงอยู่ในห้องนี้นะคะดูสิทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณครูคะสู้เขาค่ะคุณครูสู้เขา อุ้ย ดูสิ อุ้ย อุ๊ย เรียบร้อย คือเขาโดนคุณครูปราบค่ะ แล้วเขาก็กำลังนอนหลับอยู่นะคะ คุณครูคะ นี่คุณครูฆ่าเด็กนักเรียนตายเหรอคะเนี่ย พอดีว่าเขาเนี่ยมาทำคุณครูก่อนนะสิ คือแบบนอนตาขาวเลยนะคะ โถทางผู้ชายของหนู ทุกคนนี่แหละค่ะ ผู้ชายที่ไลบาลูตามหานะคะ คือจะเป็นผู้ชายที่ออกสไตล์แนว bad bad แล้วก็แบบว่าค่อนข้างโมโหร้ายเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยไลบาลุนะคะ ชอบผู้ชายแนวเกเรค่ะ เพราะว่ามันดูเท่หรือเปล่า ไม่เห็นจะดูเท่ตรงไหนเลยนะคะ ดูสิ โถจังสุดหล่อไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลย ฉันนี่มันแย่จริงๆเลย ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยฉันน่ะไม่มือลั่นน่ะ เขาคงไม่ต้องมาตายแบบนี้นะ ดูสิ นอนตายแอ่งแมงเลยอ่ะ ให้ตายเถอะฉันน่ะนะ อุตส่าห์เจอคนที่ถูกใจแล้วนะ ไม่น่ามาจากกันไปเร็วขนาดนี้เลย นี่แหละค่ะ คือหนึ่งวันที่ไลบาลูต้องเจอนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะพีคหน่อยนะคะ อุตส่าห์เจอคนที่ใช่แล้วเชียว แต่เราก็ทำเขาตายนะคะ เอาล่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนึ่งวันของเจ้าไลบาลูนะคะ บอกเลยว่าวุ่นวายจริงๆนะคะทุกคน <laughs> ส่วนคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ปอมาทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน